Guy Danny and Master Guy and Master Gai I want to report to you and present the name of the Pathfinder that finished the ranger class and some of them finished the honors also. The first one is Pim Karat. Second, Somyot. ฤทธาตังตะรุ่งนอดวัพพัทจุ่งตะวันเดือนสีจีนวอนวิเวรโร่จีรัตของโทงพัทสีเมฆานัต they uh they all take อะไรนะ hard work all t h r o u g h all the years to finish the class uh huh. เด็กๆนะคะต้องทำงานหนักมากนะคะถึงจะได้จบชั้นต่างๆนะคะ if you know If you can remember the project that they sell sandwiches, sell many things, is the part of the requirement of this class. ถ้าจำได้นะคะเด็กๆขายแซนดวิชขายหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะแล้วก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของข้กอกำหนดของชั้นนี้นะคะนอกจากนั้นเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้สิ่งอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งเขาก็จะได้ใช้ในการรับใช้พระเจ้า and they Learn many things about in the Bible also and many things that uh, encourage them to be a servant in the future นะคะก็ในวันนี้นะคะก็อาจจะขอให้เรานะคะได้ปรบมือให้กับเด็กๆคัสไฟเดอร์สักหนึ่งครั้งด้ยนะคะสักตดือนห่ต่อไปนะคะเราจะเป็นพิธีสี ็ให้กับแต่ละคนนะคะจะได้รู้ว่าใครจับอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวคะเชิญอาจารย์ธนาที่พิมสีเมฆารัตชิฟินิชเรนเจอร์คลาสแอนด์เอ็กซ์เลนต์บาร์ออฟเอ็กซ์พอลเลอร์แอนด์เอ็กซ์เลนต์บาร์ออฟเรนเจอร์คลาสทุกอฟ่าง So your come finished finish ranger class, excellent bar explorer and random class also. เบรดค่ะอันต์ตุ้่มร้อน finish r a e r class Excellent bar uh, of Explorer and

G1 Uber, finished ranger class, X by of Render class, butterfly and physical fitness

อังคารทุสอง finish r e s s o n o อเค a of their f t n e s not because of one person or two person, but because of the team. Uh, would like to thank you, all the teachers, all the master g u i d e who support and help us to teach them, and also the parents who support uh, these activities o ก็ขอขอบคุณคุณครูทั้งหลายนะคะที่ช่วยสอนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้บกครองที่ใช้การสนับสนุน กิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็อยากจะขออ,ะอาจารย์ทองอินนะคะช่วยอธิษฐานให้กับติ็กๆคั้ไเรอร,อร์ต่อไปให้เป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้รับใช้